ข้อ 29 จากรูป ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยที่ AB เท่ากับ 9 BC เท่ากับ 12 และ DE เท่ากับ 8 รูปสามเหลี่ยม ADE มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย เขาให้รูปมาแล้วเขายังให้ความรู้เพิ่มเติมน้องๆมาอีกด้วยว่า ถ้ามี2รูปแบบนี้แล้วก็มีมุม มุมนี้เท่ากัน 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 เมื่อรูปสามเหลี่ยม2รูปใดๆเนี่ยมีมุมแบบนี้เท่ากันแล้วแสดงว่ามันคล้ายกัน จะได้ว่า A ส่วน D เท่ากับ B ส่วน E เท่ากับ C ส่วน F เราก็จะนำความรู้ตัวเนี้ยมาใช้คิดข้อนี้กัน ก็คือว่าถ้าสมมติว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมีมุมเท่ากัน ด้านมันก็จะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันด้วย โอเคไหมเดี๋ยวเราลองดูโจทย์กัน จากรูป ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ AB เท่ากับ ใส่ข้อมูลเลย 9 BC เท่ากับ 12 DE เท่ากับ 8 จากตรงนี้เนี่ยด้านที่เราจะหาได้เพิ่มเนี่ย สามเหลี่ยมมุมฉากเราหาอะไรได้เราหาแบบพีทาโกรัสได้ใช่ไหม ด้านนี้ก็เลยจะเท่ากับเท่าไหร่ มันก็เลยต้องเป็น9กำลัง2บวก12กำลัง2เท่ากับ AC กำลัง2สามเหลี่ยมพีทาโกรัสเนาะ เท่ากับเท่าไหร่9 9 81บวก12ยกกำลัง2เป็น144เท่ากับ AC กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่225อะไรยกกำลัง2ได้225อะไรเอ่ย15ถูกไหมเพราะฉะนั้น AC ยาว15เรารู้ตรงนี้15ตรงนี้8ตรงนี้9ตรงนี้12เราเห็นอะไรบ้างเนี่ย เห็นตรงนี้ก็มุมฉากด้วยถูกปะ มุมนี้ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้อีกต่างหากเดี๋ยวพี่จะวาดรูปอีกรูปหนึ่งให้ดูแล้วเราจะใช้ความรู้เมื่อกี้ได้ยังไงบ้างโอเคไหม มาดูกัน พี่จะวาดรูปสามเหลี่ยม A B C อย่างนี้นะ แล้วก็รูปหนึ่งที่มันอยู่ตรงนี้ถูกปะ มีมุมฉากตรงนี้คืออะไรนะ D E พี่จะวาดใหม่นะ พี่จะเอา หัวหันหัว A เนี่ยเอาไว้เหมือนเดิม ดูซิน้องๆได้ภาพตามพี่หรือเปล่าก็คือเอารูปเนี้ย รูปนี้เอาออกมาวาดใหม่ได้รูปนี้ A ให้หันเหมือนเดิม มุมฉาก E ถูกไหมมุมฉากให้อยู่กับมุมฉาก E แล้วก็ D ตรงนี้ ดูซิมุมมันเหมือนกันไหมที่เมื่อกี้คือสามเหลี่ยมคล้ายคืออะไรนะทบทวนอีกทีถ้ามุมมันเท่ากันมุมต่อมุมเลยเนี่ย อัตราส่วนด้านมันก็ต้องเท่ากันด้วยถูกป่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนด้านมันคือยังไงกันตรงนี้มุมมันเท่ากันหรือยังเช็คก่อน มุม A ก็คือมุม A ด้วยถูกปะตรงนี้มุมฉากก็คือมุมฉากส่วนมุมที่เหลือมันก็ต้องเท่ากันด้วยถูกไหมเพราะว่ามีมุมนี้เหมือนกัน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 มุมที่เหลือก็ต้องเหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมนี้มันคล้ายกันนี่คือเครื่องหมายความคล้ายนะแล้วเรารู้ด้านอะไรต่อเรารู้ว่าตรงนี้ยาว9ตรงนี้ ยาว เท่าไหร่12ตรงนี้ยาว15ตรงนี้ยาวเท่าไหร่ DE ยาว เท่าไหร่เขาบอกมายาวเท่ากับ8เขาถามอะไรเขาถามพื้นที่ A D E พื้นที่สามเหลี่ยมคืออะไรพื้นที่คือ1/2คูณฐานคือ DE รู้หรือยังรู้แล้วรู้อะไรอีกต้องรู้อะไรอีกต้องรู้ AE AE เราอยากรู้ใช่ไหมเราก็ต้องหาออกมา เดี๋ยวดูนะข้อนี้มีอะไรที่ไม่ต้องคิด มีเดี๋ยวเราจะรู้เลยว่าอะไรไม่เท่ากันบ้างแล้วอะไรเท่าเอามาจับเท่ากันได้บ้างสองรูปนี้ทำไมนะคล้ายกันใช่ป่ะที่พี่บอกเพราะฉะนั้น A B ด้านนี้ต่อด้านนี้ AE ต้องเท่ากับอะไรด้าน BC ข้างล่างนี่เท่ากับ ED ด้วย แล้วเท่ากับอะไรอีก AC เท่ากับ ส่วน AD มันต้องเป็นอัตราส่วนแบบนี้มองทันไหม AB ส่วน AE เท่ากับ BC ส่วน ED ต่อมาอันที่3 AC เท่ากับ AC ส่วน AD เป็นอัตราส่วนประมาณนี้โอเคนะด้านต่อด้าน ฐานต่อฐานด้านตรงข้ามมุมฉากต่อด้านตรงข้ามมุมฉากแบบนี้โอเคปะ ทีนี้เรารู้ข้อมูลอะไรบ้าง AB เท่าไหร่9 AE ไม่รู้ AE อยากรู้ถูกปะ AE เราต้องเอาไปใส่ตรงนี้ เท่ากับ BC 12 ED 8 AC 15 AD ไม่รู้เราต้องการอะไรเราดูก่อนต้องการ ตรงนี้เพื่อมาใส่ตรงนี้ถูกปะแล้วอันไหนที่เราไม่ต้องใช้เนี่ยเราจับคู่อันไหนเพื่อหาคำตอบดี เราจับแค่อันนี้ก็พอเนาะ สรุปแล้วอันนี้ต้องใช้ปะที่เราหา15มากับ AD AD เขาไม่ต้องการนี่แต่ถ้าต้องการเราก็ต้องหาแบบนี้เนาะแต่อันนี้เขาไม่ต้องการใช่ปะโอเคไม่ต้องสนใจตอนนี้เราต้องการ AE ถูกปะ โอเค เราตัดเลขได้ไหม4 2 8 4 3 12 3ตัดกับ9ได้ปะ3 1 3 3 3 9ได้อะไรย้าย AE ขึ้นไปย้าย2ขึ้นไปคูณทันไหมเอ่ยเพราะฉะนั้น AE เท่ากับ2คูณ3เท่ากับ6เราอยากรู้พื้นที่สามเหลี่ยมถูกปะก็คือ1/2คูณ DE DE คือ8และคูณกับ AE คือ6เพราะฉะนั้นเราหาได้หรือยังตัดตรงนี้เป็น3 3 8 24พื้นที่มันคือ24ตารางหน่วย ได้ไหมได้ไหม ข้อนี้ต้องคิดยังไงนะใช้ความรู้เรื่อง นี้เลยสามเหลี่ยมคล้าย ทบทวนก่อนสามเหลี่ยมคล้ายมีอะไรเท่ากันบ้าง ถ้าเจอสามเหลี่ยมคล้ายคือมีมุมทั้งสามมุม ต่อตรงเนี้ย เนี่ยมันต้องเท่ากันเป็นคู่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 เนี่ยถ้ามันเท่ากันเมื่อไหร่หมายความว่ามันคล้ายกันพอมันคล้ายกันปุ๊บมันจะมีอัตราส่วนด้าน ที่มันด้านระหว่างมุมมุมเดียวกันเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากัน เนาะแล้วเราก็เอากลับมาใช้ดู หลังแรกถ้าน้องๆยังงงเนี่ย น้องๆต้องแยกรูปออกมาก่อนแยกรูป ที่เราเห็นอยู่เนี่ยรูปที่เขาต้องการเนี่ยแยกออกมาแล้วก็มาเขียนดูว่าเฮ้ยมุมมันเท่ากันจริงหรือเปล่า อ้าวมุมมันเท่ากันนี่ตรงนี้มี A ตรงนี้มีมุมฉากมุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันแล้วยังไงต่อมันคล้ายกันถูกปะคล้ายกันก็เอาอัตราส่วนด้านมาเท่ากันอัตราส่วนด้านนี้ ส่วนด้านนี้เท่ากับอัตราส่วนด้านนี้ส่วนด้านนี้เท่ากับด้านนี้ส่วนด้านนี้โอเคไหมเราก็จะได้คำตอบ ได้ตัวที่เราต้องการออกมาเพื่อมาหาพื้นที่พอหาพื้นที่ได้เท่ากับ24ตารางหน่วยก็เป็นคำตอบ